เลี้ยวซ้าย
นี่
แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เริ่มต้นชิ้นละ50 บาท
ใช่เหรอ
ก็เนี่ยเขาเขียนนี่ไง
ใช่ไหม
BODY GLOVE อ้าว
มีที่จอดหรือเปล่า ซื้อตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้ เดี๋ยวก็ถามเขา
นี่รถพนักงานเปล่า
เคลียร์คลังสินค้า
พาลูกหนีพ่อเที่ยว
ตอนนี้เราอยู่ที่มีนบุรี เรามาโรงงาน BODY GLOVE เขาบอกว่า เปิด โรงงานลดราคาเริ่มต้นชิ้นละ50 บาท เข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรที่ลดบ้าง สามารถจอดรถได้ด้านหน้าเลยนะ ด้านในโรงงานได้เลย เข้าไปดูข้างในกัน
อันนี้ก็คือสินค้าก็ขายสินค้าปกติ ยาสินค้าลดราคา ค่ะ แต่ว่าเซลล์เวลาเซลล์มันก็เป็นช่วงถ้าเวลาเขาเซลล์จริงนะคะ
ตอนนี้เข้ามาข้างในแล้ว อ๋อ นี่ไงชิ้นละ100เมื่อกี้หยิบมาตัวหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวไปลองว่าได้เปล่า
เออ ก็ดูเนี่ย
นี่ไง จาก 1,390 เหลือตัวละ100 นี่ก็สวยดีนะนี่ เกงขายาวสีฟ้า เดี๋ยวเราไปเอาตะกร้าดีกว่า นี่ตัวละ100
เสื้อไม่เอาไม่ดู oversize
นี่ตัวละ50 บาท
อ๋อ อันนี้เนี่ย มันเป็นลาย
อ๋อ อ๋อ นี่ตัวละ50 บาทเป็นอย่างนี้ กางเกงยีนก็มีนะหน้า120เดี๋ยวเข้าไปดูเรื่อยๆ ตอนนี้คุณสามีไปดูเสื้อ เขาจะเอาเสื้อยืด อันนี้เสื้อยืดมีปก 495 395มีทุกสี
เขาจะให้สมัครสมาชิกใหม่ แบบว่าสมัครโอเค
อันนี้ตัวละ195 บาท น่าจะเป็นเสื้อผู้หญิงเหรอ อ๋อ มันคนละผ้าเนาะ อันนั้นก็ผ้าหนึ่ง อันนี้ก็อีกผ้าหนึ่ง ได้ไหม นี่ไง 159 เออกางเกง
เขาบอกว่าวิธีดูคือป้ายดำของผู้ชาย ป้ายขาวของผู้หญิง
ไม่เป็นไรหรอกใส่ได้หมด
อืม
ถ้าใจรัก เฮ้ย เสื้อ
อืม โอเค
ตัวเท่าไหร่อ่ะ อ๋อลด 80% โอ้ อันนี้เหมือนเสื้อหนาวเลยอ่ะ เออนี่ไงเอส ไม่เอาเหรอ
ไม่ใหญ่อะ
เท่ดีเป็นเหมือนเสื้อเชิ้ตแต่เป็นแบบเสื้อยืด
มันใส่ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไซส์เล็กไป
ชุดว่ายน้ำก็มี
ต้องไปลดกัน
กระเป๋าตังค์ก็ลดราคานะ
ไปซื้อตรงเนี้ย
กระบะนี้เหลือ350 250เออเนี่ยนี่แหละที่ตามหา กางเกงยางยืด เป็นกางเกงขายาวสีน้ำตาล เอาไปก่อน ได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้เสื้อแขนยาว290กางเกง ลายนี้ก็มี300จริงเหรอ กางเกงตัวละ300เขามีห้องให้ลองไหมอ่ะ นั่นห้องลองเปล่า ถุงเท้าก็มี จากกางเกงผ้านิ่มอ่ะ เดี๋ยวมาดูดีกว่า อันนี้เท่าไหร่อ่ะ <laughs> ลายน่ารักดี รองเท้าแตะ ลด 30% อ๋อกางเกงเหลือ300แต่ผ้าดีนะ อืม
If you think that I would always stay, I said some things that I should never say. Yeah, I broke your heart, that someone did to mine. Now you won't love me for a second time.
มีตะกร้าด้วยเอา ไปเอาตะกร้าจากไหน
I don't know why I run away. I make you cry when I run away.
200 ซื้อไปแล้วปายจะใส่ไหมเนี่ย
Take me back, 'cause I wanna stay.
เนี่ย
Save your tears for another. I realize that I'm much too late. You deserve someone better. Save your tears for another day. Save
200
your tears for another day.
200
I don't know why I run away.
200
I make you cry when I run away.
อันนี้ลด 70% นี่
Save
490
your tears for another day.
เออ เผื่อใครสนใจ 490
Save your tears for another day.
ผ้านิ่ม
Save your tears for another day. Save your tears for another day.
อันนี้ลด 70% เหรอ กำลังกาย
Is it I, is it I, is it I call you up? You go round, go round, go round,
อันนี้เป็นส่วนที่ลดราคาแต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่ 4445 คนก็เลยไม่ค่อยเดิน หรือเป็นเพราะว่ามันเป็นเสื้อแขนยาวแบบคล้ายๆเสื้อหนาวด้วยมั้ง คนก็เลยไม่ค่อยมาเดินดูกัน นี่ไง 890 ลด 60% นี่ 450 น่าจะเป็นเกงผู้ชาย ได้ไหม
กางเกงไม่ได้
<laughs> มีห้องลองให้ เผื่อใครสนใจมาดู BODY GLOVE ที่มีนบุรีนะ ลดราคาหมดเลย นี่ 495 กระเป๋าก็ลดนะ อันนี้เสื้อมีปก เนี่ยพวกกระเป๋าก็ลด เนี่ยเขาจะติดไว้สติกเกอร์ แต่ละสีลดราคาไม่เท่ากันนะ <laughs>
ได้เสื้อ
ได้เสื้อ เขาได้เสื้อแล้วได้กระเป๋าตังค์ เมื่อกี้ลองกางเกงเราไม่ได้อ่ะ ตัวมัน เล็กเกิน <laughs> เอาไปดิ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มากันที่ BODY GLOVE มีนบุรี สามารถจอดรถได้ข้างในได้เลย ไม่แน่ใจว่าเขาถึงวันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวจะลองสอบถามดูนะ วันนี้ไปแหละ ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่กดรับชม สวัสดีค่ะ